สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผมแต่ที่มาตามแนวทาง ของพ่อเซียนตาทิพย์กันต่อเนาะพี่น้องเนาะวันที่16สิงหา2568 FC ก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าไปตามพ่อเซียนตาทิพย์แนวนั้น เลขวิ่งเพิ่นเข้าสองเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้าสองเนาะพ่อเนาะ เลขวิ่งเข้าสองอยู่ โอ้บรรยากาศดีคักเนาะเฮียนอยู่ทงไฮ่ทงหน้านี่ อุบาทอุเบีย อ่ะพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาตามแนวทาง วันที่16สิงหานี่ วันหนึงก็เข้าแตะเลขวิ่ง เป็นยังไงก็ไปตัดหาออกบัดนี้ แต่ท่านก็สิเข้าอยู่เนาะว่าหามันอ่อนติ
มันหามันอ่อน หาอ่อนตัดหาออก
ตัดออกมาซ้ำ
มาซ้ำ
เอาไหม แต่ว่าคนก็ผิดหวังหลายอยู่ดอกเลขมันออก24 26ล่ะ
เลขมันบ่กระจาย เลขบ่กระจายหลัก
เลขจังไดจังมา
แต่ว่าคันถือถือทั้งบนทั้งล่างได้เลขแบบนี้นั่น
แม่นอยู่
คันถือแต่ส่วนมากนี่บ่ค่อยถือ
เข้าบนเข้าล่าง
แต่เลขบ่กระจาย เลขบ่กระจายหลัก หลัก
โอ้ยให้ตกเนี่ยซะมันฮ้อนคัก
เนาะ
กลางเว้นมันฮ้อนมันจะมาแรงมาตก หมู่บ้านมันสวดมาอยู่เด้
ว่าตก
สวดมาช่วงค่ำแหมโอ้ย
ช่วงบ่ายๆนี่ล่ะ มาแต่สวนพอดี เลขมาเก้ามาสี่มันชอบเลขกัน วันนี้ก็ย่านเลขกัน บ่ได้
ได้ตัวใดงวดนี้เลขวิ่ง
เก้ากับห้า
ก็เพื่อนกันก็กันงวดกันหลายพร้อม
คันมีเก้ามันได้เอาเลยเด้
แม่น
สำคัญกัน
เนาะ
เล่นมานำกันเนาะเก้า
ห้ากับเก้านี่มานำกันได้แม่นบ่เก้ากับห้านี่
เล่นได้ทั้งสอง
มักตัวใดนี่ห้ากับเก้านี่
มักทั้งสอง ได้ทั้งสอง อย่าง95
จับคู่มีเก้า มี 95 บ่
95 75
75
65
75 65
92 72 62 นี่เท่านั้น
72 62 โอเค 62 สิกลับมาอีกบ่
บ่แน่
62
62 26 บ่แน่เด้อล่ะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงมันก็คือ 95 นั่นเลข เลขที่น่าเล่น
แสดงว่าคันมักก็มัก 95 แม่นบ่
95 65 เท่านั้นก็เล่น แต่ว่ามันชอบจะเข้าเลขกัน เลขกันมีเก้า มันสำคัญ
มันน่ะอีกอันหนึ่งกับ 98 แม่นบ่ เป็นเลขกัน มันเป็นเลขมงคล
มันชอบจะกันเนาะ คันติดเก้าจะกัน
คันติดเก้านี่มันสิ 95 9 98 89 นี่ ส่วนมาก
แต่ว่าแปดบ่แล่น
วันนี้แปดสิบ่แล่นบ่วันนี้ ฮะ
บ่มี
แปดบ่มีบ่ อ๋อ คือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้
แต่ว่าคันมักก็เล่นได้ ตามวิเคราะห์วิจัยมันบ่มี
โอ้ แปด
มักเฮาก็เล่นได้
แปดนี่บ่น่ามาติ แปดอ่อนติ
มันก็อยู่ในหลักสูตรของมันนั่น เลขเก้าหลักนี่มันจะบ่มีแปด
บ่มีแปดเลย
มีแปดเลย
โอ้ คือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้เนาะ
เล่นก็เล่นได้ หามันออกนอกคอก
<laughs>
มันก็มีบนมีล่างเนาะ
เนาะ
มีบนมีล่าง มันออกนอกคอก แต่ว่าผู้เฮ็ดบ่เล่นแปด
โอ้ แปดนี่สิบ่ติดเลย เอาพี่น้องเฮามาแคปหน้าจอเอาบาดนี้ วิ่ง บนล่างวิ่ง 9 กับ 5 มี 95 75 65 92 72 62 ส่วนตัวเน้นนี่ก็แม่น 95 65 ลอตเตอรี่มาเด้ หาซื้อพี่น้องเฮา 95 นี่
บอกเลยเด้
เออ บ่มาโดนละ แม่นอยู่ แม่นอยู่ 95 นี่บ่มาโดนแล้ว 95 นี่ น่าหาลอตเตอรี่ไว้อยู่เด้ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาแต่ว่าแปดนี่บ่นับบ่น่าจะมีบ่น่าจะมาแม่นบ่
บ่น่า
แปดมันอ่อนติ
โอกาสน้อย
เลขที่อยู่ในสูตรนั้นบ่มีแปดจักตัวเลยแม่นบ่
เลขเก้าตัวนี่บ่มีแปด
บ้านเลขเก้าตัวบ่ติดแปดเลยอะ
บ่ติดแปด
คือว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้
ใส่เลขคำนวณเก้าตัว ใส่เลขคำนวณ
แสดงว่าเก้ากับห้านี่คัดมาแล้วแม่นบ่นี่
เออ
ก็สิคัดตัว เฮ้ยคัดเก่งเถอะคันว่าเลขเก้าตัว
เลขเก้าตัวมาคัดให้มันเหลือหน่อย บาดนี้ในเก้าตัวมันบ่มีแปดบาด
ปาดเลขเก้าตัวบ่ติดแปด
มันติดแปด ถ้าจะเล่นแปดไปเล่นสามเล่นสี่ไปพวกนั้นดีกว่า
โอ้คันสิเล่นหลักแปดน่ะ
ถ้าสิเล่นแปด
คันสิเล่นหลักแปดเล่นหลักสามหลักสี่ดีกว่า
มีโอกาส
เอาพี่น้องเอามาแคปหน้าจออีกรอบ ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันนะ บ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางแต่ว่าสายวิ่งสายแล่นห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อ เลขวิ่งพ่อเพิ่นบ่เคยหลุดได้เลยเนี่ย มื้อหนึงก็เข้าสองเนาะมื้อหนึงก็มาสองเลขวิ่ง นี่ล่ะ FC เพิ่นบอกให้มาตามว่าเลขวิ่งเพิ่นมันเก่งมันแม่น เอาเก้ากับห้าล่ะ แล้วก็มานำกันได้พร้อมเนาะ
มานำกัน
ฟ้าวหาได้ลอตเตอรี่ กระสันขาประจำเขาจองก่อน
เบิดเลย
เขาจองก่อนนะขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาช่วงมานกัน โอ้เย็นดีครับ